สวัสดีครับ Knotty teded วาไรตี้กีฬาและทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ 30 ตุลาคม 64 ค่ำคืนวันเสาร์ห่างหายหน้าหายตาไปครับหลายวันนะครับ ช่วงนี้เดือนหน้าน่าจะปกติแล้วเดือนนี้ภารกิจค่อนข้างเยอะค่ำคืนวันเสาร์ฟุตบอลมากมายก็ คัดสรรนะครับมาฝาก 2 ตัวเช่นเคย ก็เริ่มต้นครับคู่แรกไม่เสียเวลา เป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันนะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่นี้ลิเวอร์พูลฟอร์มกำลังดีนะครับเป็นอันดับ 2 ของตารางส่วนไบรตันเองเป็นทีมอันดับ 5 ของตารางแฮนดิแคปเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ 1.5 หรือว่าลูกครึ่งนะครับมาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับลิเวอร์พูลทั้งยอดเยี่ยมครับ 5 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ 4 เสมอ 1 ถือว่าดีมากๆทีเดียวส่วนไบรตันเองนะครับ ชนะ 1 เสมอ 3ขออภัยครับไบรตันเนี่ยเสมอ 3 แพ้ 2 ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมสำหรับ 5 นัดหลังสุด ส่วนผลงานที่พบกันมานะครับ 5 นัดหลังสุดก็เป็นลิเวอร์พูลชนะได้ 3 นัดเสมอกันไป 1 นัดแล้วก็ไบรตันชนะไปได้ 1 นัด นัดนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลในบ้านคว้า 3 แต้มได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนไบรตันเองก็อยู่ที่ 5 ถือว่าใช้ได้ ครับนัดนี้ลิเวอร์พูลเดินหน้าบุกใส่แน่นอนตัวเกมรุกยังอยู่ครบนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับมาเน่เฟอร์มิโน โชต้าอะไรก็ยังอยู่ครบครับผมแต่ว่านัดนี้นะครับแฮนดิแคปผมมองว่าลิเวอร์พูลกำลังดุดันมากๆ แต่แฮนดิแคปเปิดมา 1.5 บังคับ 2-0 นะครับถึงจะเฮถ้าต่ำกว่านั้น ก็แพ้แฮนดิแคปนะครับผมมองว่าไบรตันนะครับที่ กำลัง ลุ้นอยู่พื้นที่ บอลถ้วยนะครับน่าจะมีโอกาสนะครับ แพ้ไม่ขาดได้นัดนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมคิดว่าคนจะเทลิเวอร์พูลไปเยอะมากนะครับ คิดว่าวันนี้ครับส่วนไปที่ตัวรองนะครับไบรตันน่าจะมีโอกาสที่จะชนะแฮนดิแคปครับก็ตัวแรกให้เลือกเชียร์ไปที่ไบรตัน ตัวที่ 2 เป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นคู่รองเฮาซิตี้เปิดบ้านรับกับเมืองโคเวนที่ เฮานะครับเป็นทีมอันดับที่ 22 ของตารางโคเวนที่อยู่อันดับ 4 นะครับหัวตารางกับท้ายตารางแฮนดิแคปเปิดมาเป็นโคเวนที่นะครับบุกไปเป็นต่ออยู่ 0/0.5 หรือว่าปอปานั่นเองก็นัดนี้นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ดูนะครับเฮานะครับชนะได้ 1 นัด เสมอ 2 นัดและเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 3 นัดส่วนโคเวนที่เองชนะ 1 เสมอ 2 และก็แพ้ 2 ผลงาน 5 นัดที่พบกันมานะครับก็เป็น เฮาชนะได้ 2 นัด โคเวนที่ชนะได้ 1 นัดแล้วก็เสมอกันไป 1 นัดนัดนี้นะครับผมมองว่าโคเวนที่นะครับอาจจะดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอาจจะไม่ดุดันแล้วฟอร์มเก่าๆที่พบกันมาอาจจะ ยัง ไม่ดีเท่ากับเฮาซิตี้แต่ชั่วโมงนี้เฮาซิตี้ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับคือ ก็แย่นะครับส่วนมากจะเน้นไปที่เสมอกับแพ้ผมมองว่านัดนี้โคเวนที่เองยัง ไม่น่าจะถึงกับแพ้นะครับไปเยือนเต็มที่น่าจะเสียแค่ครึ่งหนึ่งหรือว่าหูแหว่งมีโอกาสสูงที่จะบุกไปคว้า 3 แต้มใส่เฮาซิตี้ได้บอลอย่างนี้เชียร์ไปที่ทีมต่อนะครับอย่างโคเวนที่น่าจะสบายใจกว่านะครับตัวที่ 2 ให้เลือกเชียร์ไปที่โคเวนที่ครับ2ตัวที่ผมให้2ตัวที่ผมคัดมาให้วันนี้นะครับก็ตัวแรกเป็นไบรตันตัวที่ 2 เป็นโคเวนที่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ Knotty teded สวัสดีครับ